ตัว
วันนี้มารำวงบ้านศรีพรหมนะคะ ท่านผู้ชมดูบรรยากาศ
บรรยากาศ นอกจากบรรยากาศมีหยังเพิ่มเติมก่อเจ้า
มีเจ้า มีผู้บ่าวเจ้า
อันไหนเจ้า ชี้เลยเจ้า อันนี้หล่อขนาดเลยเจ้า จื้อหยังเจ้า
มิก
มิก อันนี้เหรอ
เอเดนครับ
บอส จื้อไปหยังก่อ
จื้อไปคลาง จื้อไปคลางกับบอลเนาะ บอล บอล บอลนะ
เสี่ยวปี้ก่อ เสี่ยวปี้ปริปี้ เสี่ยวปี้ปริปี้
ปี้บวมหลาย
สวัสดีค่ะ วันนี้เอนจอยมาเที่ยวรำวงบ้านไหนก่อ
ศรีพรหม
บ้านศรีพรหม ยินดีเจ้า ไปเลย
รถเวอร์จ้ะ
แต่เวลานี้ขอรอเธอเรื่อยไป ยังไม่มีกำหนดการ ไปเลยค่ะ
ไปให้สุด
อันนี้ยามดึกนะคะ
ไปไหนอ่ะ เอารถ
มาแล้ว
เอารถไหนมา จอดไหนอ่ะ
ก็นี่เหรอเนี่ย จอดแล้วเตียว
มันรู้งานอยู่ไหนบุญ
จ้า
อันตรายนะ น้ำเพชรเอารถยนต์มา
โอ้ย สวัสดีพี่เตี้ยด้วยนะจ๊ะ เตี้ยหมาตื่น อุ้ย
ดู
โอ้ สับน้ำมันมวยขนาดอะ
อ๋อ มันเป็นสนามมวยนี่เธอ
นี่ค่ะ
นี่ไง รำวงอ่ะ เนี่ย ค่ะ เนี่ย
โอ้ย รำวงจอยเวอร์ค่ะ เริ่มแล้วค่ะ โอ้ย เอนจอยนะคะ วันนี้เรามาด้วยรถ เรามาด้วยรถมอเตอร์ไซค์นะคะ มีคนขับชื่อว่าป๋าเกมนะคะ มาเอนจอยกันที่นี่นะคะ เรามาจอดรถกันบ้านนี้นะคะ
โอ้ย เดี๋ยวมาจอดอยู่ข้างนี้บุญ
เนี่ย สมาคมนะคะ ผู้ชายทั้งหลาย อันนี้ชื่อว่าน้องบอสสุดหล่อ
น้ำเพชรเอาลงมา
อ่ะ เอาลงก็ต้อง นี่เจ้า ป้าซาวก่อน ป้าจายจอดรถอยู่ ป้าจายจอดรถอยู่นะ เดี๋ยวป้าจายจะปาไปแอ่วรำวง อันนี้ชื่อว่า จื้อหยังเจ้า
จื้อบอสครับ
น้องบอสสุดหล่อ จะปาปี้ไปแอ่วตังใดบะเนี่ย
แอ่วรำวงเนี่ยครับ
บ้านอะหยัง
บ้านตังเนี่ยครับ
โอ้ กา โอ้ กาเลย
กิ๋น
กิ๋นอะหยัง
กิ๋นโค้ก โค้กน้ำใส
ถ้าบ้านปี้ฮ้องโค้กจะว่าโค้กแข็งปวยนะ
โค้กแข็งปวย
แม่น อ๋อ ปี้กิ๋นได้ก่อ
ก็ได้อยู่
ได้มาจอด แล้วอีซุมเฒ่านี่ก็คือแบบ
ไม่ แล้วก็
โอ้ my god
กูอยู่ไหนนี่
เฮ้อ
อยู่ในหั้นน่ะ
เป๋าทหารไหนอะ เรียบร้อย อยู่ในรถนี้ อยู่ในรถนี้ แน่นอน เปียกหมดละ เดี๋ยวเฮาไปเจอกับรำวง
มาจ้า ไปวันหนึ่งเนาะ
เออ หมู่เปิ้นหลับไปกันมาในบ้านเลย เออ
โอ้ แล้วอย่างน่ะ
เจ้าหาใจเกียร์ฟิวอ่ะ
อะอย่างแล้วตัวเปลี่ยนขวดน้ำอย่างอะ
ไม่ค่ะ ขวดนี้ไปทิ้งเนี่ย เดี๋ยวค่อยตีหัวกัน
เออ เปลี่ยนไปขวดใสไหมเนาะ
เดี๋ยวไปจ่ายหามันก่อน มาเด้อ
อันนี้น้ำไม่แดงเนี่ย
เปิ้นบ่เคยขึ้นเลยนะว่าบ้านปงจะลึกขนาดเนี้ย
ไอ้หมูก็ลองมองให้อ่ะ
แล้วขาสั่นทำไม
ไปตรงนี้ก่อนเลย เออ ไปเจ้าเลย เออ บ้าได้ละ โคตรเลย
โอ้ เข้า เอา โอ้ หน้ามันขนาดเลย บ้านสีพรม
เอาเทคแคร์น้องเต้หน่อย
เออ โอ้ แล้วมาโอ้กันมาละ ไป
สด
เหล้ามันขาดไง
เหล้ามันขาด ต้องเติมเบียร์
วัน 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 เต้นโชว์หน่อยดิ นั่งไหน มันไม่มีโต๊ะไหนฮะ
เหลือ 400
มันมีที่นั่งนะเฮ้ย
แล้วยังไงอะ ไปนั่งไหนอ๋อ โอ้ สาด
โอ้ ตายครับ สาดบ่ได้มา
เออ บอส ขอจัดโต๊ะหน่อย ร้านอาหารเยอะนะ อ้าว
ตามคำขอแล้วกันนะครับผมนะฮะ ใครขอ ผมรู้
ไอ้เกมสุดหล่อ
ไม่ได้เขียนมานะ นี่ของ จังหวะรำวง รำวงแล้วกันนะครับผม ฮักหมุนเนี่ย ฮักหมุนเนี่ย มันแบบว่า คิดถึงที่รัก ฝากความ
ยืนก่อน เดี๋ยวยืนก่อนก็ได้
เอาแล้ว แล้วก็เยี่ยมสวยอยู่ไหน คนนครสวรรค์ใจรักนางมาก ใฝ่ฝันต้องการ
แขกรับเชิญคือตั๋วแม่ ดาราสาวปี้ต้อมเจ้า ไปตางใดก็ปะกั๋น
ไม่ ไปขึ้นที่เวทีมวยมาค่ะ
เหม็นสาบกาน้ำมันมวยกา
เวทีมวยมา ว่าแต่ว่าตีกันพวกจะให้
แล้วป้าใจตี๋มวยหล่อก่อ คนดีก่อ
เสียดุกฮะ เสียดุก น้ำแข็งบนเวทีหมดฮะ เสียดุก เสียดุกครับ น้ำแข็งบนเวทีหมด จับแต่เสื้อจะมาเอง
อีเจ๊ แล้วมาอยู่จุดนี้ได้ยังไง ไหนว่าจะไปโปรโมทหาด
โปรโมทเรียบร้อยแล้ว ผู้ชายคนนี้มานั่งเล่นเต้นโซนรถ
เอาอีกหนึ่งผลงานเพลง
ขอบคุณนะคะ
เพลงนี้มอบให้กับพี่น้องพี่น้องทุกท่านเด้อ ตอนอ้ายอยู่วัด ตอนนั้นอ้ายยังจ๋ำได้ ละก๋ายมาก๋ายไป ยังยิ้มมายิ้มมา
เอา เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน สาย สาย สาย
ก็ชมว่าตัวเฮานี่หล่อ ยังเขียนจอมปากพยมมา จูจูอ้ายสิมา จูอ้ายสิมา ผู้ตาน้องพอดี คงจะมาและมา รำพันอย่างนั้นอย่างนี้ จะรออ้ายนี้
อันนี้เจอที่ป่าคานี่
แล้วละใจ
เจอที่ป่าคา
แล้วละใจบ้านใจจือ ความหวังก็คือตี้จะได้สิกขา จูจูอ้ายสิกมา จูอ้ายสิกมา ผู้สาวน้อง อยู่วัดดีๆ น้องคืออ้ายนี้สิกมา บัดเดี๋ยวอ้ายสิกมาแล้ว น้องก็จากเปียก บ่เคยฮู้ใครจา แถมยังไปกลัวคนอื่น เพราะอ้ายสะอื้นในใจเรื่อยมา สังคมก็ชอบจู้ชอบหลอก สังคมก็ชอบจู้ชอบหลอก โอ้ย อย่ามาตั้งของเราเลย จูจูอ้ายสิกมา จูอ้ายสิกมา อุตส่าห์น้องเป็นสิกก็สิ อยู่วัดดีๆ น้องจูอ้ายนี้สิกมา หัวใจปี้นานปี้น้อยยังมาตามก้อยแอบเก็บน้ำตา สาวใจหันใจเอ็นดู เธอจงอุ้มชูเป็นผู้ชีวา ทรัพย์สินจะยกให้ปกสิ ร่างกายก็พอได้อยู่ ออกวัดจริงๆ ก็มีติดมา จูจูอ้ายสิกมา จูอ้ายสิกมา อุตส่าห์น้องที่สิกมา อยู่วัดดีๆ น้องจูอ้ายนี้สิกมา หัวใจที่นานที่ต้องเลย อย่ามาตั้งตรงนี้ เจ็บน้ำตา สาวใจหันใจเอ็นดู อยู่ที่แดนแคว้นเวียดนาม แต่จากเวียดนามมาถึงเมืองไทยพี่ โชคโยกและทุกชั่วโมงยาม พี่ต้องทนเสียงเหงา ทั้งเย็นและเช้า ลูกจิตมาฟัง ทั้งคืนยามนอน ขอน้ำของทางลง หากได้เธอมาเคียงร่วมหมอนนอนเตียงพี่ก็คง เพียงได้อยู่ใกล้เธอ หากได้เธอมาเคียงร่วมหมอนนอนเตียงพี่ น้องทุกคืนทุกวัน ไม่ห่างไปไหน วันทั้งคืนทั้งคืนพี่ยอม เรื่องของต้องลาจากพี่ไป ขอเพียงไม่อยู่ไกล ขอบคุณผลงานเพลงนะครับ
ไปเอามา ไปเอาปากกามา
นั่งเล่นค่ะ นั่งเล่นค่ะ
หอมมันแหม หอมมันแหม
ไอ้หนุ่มเว้ยเนี่ยเปิ้นแซ่บ เสื้อดำเนี่ยเปิ้นแซ่บ
หอมมาได้แถวนี้ผัวแม่นักเดี๋ยว
แล้วแกวันนี้มากินเหล้ากา
ไม่อยากซื้อเสื้อ
เจิมเดี๋ยวนี้
ยี่กำลังจะไปสั่งยอ
แตก บอส
อย่าไปถามกัน แซ่บออกมากัน เดี๋ยวเปิ้นแซ่บ
เบา ปากกาถาม
เรียนเชิญ เรียนเชิญ มา ไม่เคยมีวิธี นกกิ่งกรง ลงมาตกลงนกเอี้ยง ไปเยี่ยงเห็นกันตลอดเวลา เธอกับสิงก็คงกันคงเป็นเจ้าของ ไม่ยอมเจอคนจะตกลงกัน เธอกับฉันที่จริงเราคงมีหัวใจให้กัน แต่ทำไมเธอกับฉันเธอกันเป็นคนที่เรื่อยไป เธออยู่ที่ไม่จริงก็จริง ที่จริงไม่มีอะไร รักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้ ฉันก็เคยต้องเจอแบบนี้สักเท่าไหร่ แล้วเมื่อไร เมื่อไรจะพูดดีๆ ฉันก็ยอม เธอก็ยอม ไม่ยอม ไม่ยอม
โอ้ หวานเวอร์ หวานเกิน หวานมาก โมโห
น้ำตาลแท้ใช่ไหม
น้ำตาล เอาหัวใจด้วย
ไปหัวรักหัวเจ้าบ้าน
หาหัวใจแซวน่าฮักเนอะว่ะ เป๋นตาหลวงใส่เลยค่ะ เป๋นตาหลวงใส่เลยค่ะ มันจ๋ำได้ไง โนมอมันเหรอ คือแฟนโนมอมันเหรอ
เพื่อนปี้เขา โอ้ ปัญญาขอนี้ไอ้น้ำเพชร
กิ๋นเหล้าเด้าก้นเจ้า อีควายไหนบอกว่าบ่มา ตอแหล ตอแหลที่สุด
อันนี้เขาคิวไหม
แล้วก็
อันนี้เขาคิวไหม
ไหนบอกว่ามึงบ่มา กูชวนมึงละ ไหนบอกว่ามา
จะหลับแล้ว พอจะหลับแล้วดิ ต้นจวนมา ต้นมาหาที่บ้าน
ชีวิตนี้ใผเจื้อมึงได้พ่องเหรอ เอนจอยเวิร์กอ่ะ อีต้นตอแหลมาก รำคาญ แก้วอยู่ไหน ไปกินนะ เมาอย่างเหรอ เมาบุหรี่ แต่กะ สูบบุหรี่แล้วเมาเนี่ย ฉันสูบบุหรี่บ่ได้นะ แม่น เพราะว่าถ้าสูบแล้วเงี่ยน ก็เลยบ่สูบ วันนี้กะเทยครบวงเวอร์ กะเทยบ้านไหนคะ บ้านไหนคะ
ปอฝ่ายค่ะ
พ่อหลวง กะเทยบ้านไหนคะ
กะเทยเชียงม่วนค่ะ
ชะนีบ้านไหนคะ
กะเทยบ้านดอนชัยค่ะ
กะเทยบ้านไหนคะ
กะเทยเมืองแพร่จ้า
กะเทยบ้านไหนคะ
กะเทยม่วงจ้า มีคนถ่ายผีบ้านไหนคะ
กะเทยบ้านเจียงใหม่เจ้า
วันนี้เรามารำวงที่ไหนคะ
วัดเองคะ
บ้านอะไร
นี่ ตัว
วันนี้มารำวงบ้านศรีพรหมนะคะท่านผู้ชมดูบรรยากาศ
บรรยากาศ นอกจากบรรยากาศมีอย่างเพิ่มเติมก็เจ้า
มีเจ้า มีผู้บ่าวเจ้า
อันไหนเจ้า ชี้เลยเจ้า อันนี้ อันนี้ก็เจ้า อันนี้ก็เจ้า อันนี้หล่อขนาดเลยเจ้า ฮะ อันนี้สองคนนี้เป็นฝาแฝดกาเจ้า เป็นฝาแฝดกา
ฝาแฝดกา
อันนี้จื้อหยังเจ้า มิก มิก อันนี้เหรอ
เอเดนครับ
เอเดน เป็นปี้น้องกั๋นก่อ
เป็นเพื่อนกันครับผม
เป็นเปื้อนกั๋นแล้วหน้าอย่ามาเหมือนกั๋นเลยลูก
หล่อ เกิดมาหล่อเหมือนกันครับ
เป็นคนบ้านไหน
ผมเป็นคนบ้านใหม่สารภีครับ
โอเค ฝากไอจีไหม
savanna_cup ครับ
น้องฝากไอจีแล้วนะ
นี่ก็ถ่ายแล้วนะ
บอส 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 ชอบแหละ ชอบแหละ เอาจื้อไปหยังก่อ
จื้อไปคลาง
ม่วนเนาะ ปากคา
เอาจื้อไปคลางกับบอลเนาะ บอล บอล บอลนะ
เสี่ยวปี้ก่อ เสี่ยวปี้ปริปี้ เสี่ยวปี้ปริปี้
ปี้บวมหลาย
ขอบคุณครับ เอาอ่านรายจื้อและนามกั๋นต่อนะครับ ขอเวลาสักกำนึ่งนะครับเนาะ รอบเหมาของวัยรุ่นป่าคาใหม่นะครับ อันนี้หนึ่งรอบแล้วจะคือหาขอไอเค
รอบเหมาของนะครับ วัยรุ่นป่าคาใหม่นะครับผมนะครับ เหมาเข้ามาหนึ่งรอบนะครับ ขอสาวเป็นจ้างเข้ามา รอบเหมาของนะครับ ป้อเลี้ยงวิทูลก่อนนะครับผมนะครับ ป้อเลี้ยงวิทูลนะครับ เหมามาหนึ่งรอบนะครับผม นะครับ รอบเหมาของนะครับ แม่เลี้ยงยาคืน สบเกียง
เอ้ย ไอ้หมอ อย่าแปะกัน
ลงนาย
ไปแล้ว เล่นยาคืน
ครับ
นาขาน นาขาน นาขาน
ป่าคากา
เออ
เมียน้อยคอยรักกันบ่
ขอเมียน้อยคอยรักเข้ามา
เมียน้อยคอยรักไปก่อน
จัด
แพ้นักเขียนนะ
สวยมาก อันนี้รอบตั๋วกา รอบตั๋วกา
ขอบคุณมอมอเซอร์นะครับ การจัดการบ้านศรีพรหมนะ
ขอจบอีกทีหนึ่งได้ไหม
มีนะครับ จากนครบ้านสเกียนะ
ของทุกคนเลยค่ะ
เยอะ เยอะ
สุดท้ายก็ต้องยอมจำนน